สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็มาปะกั๋นกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันเสาร์ตี้ 20 พฤศจิกายน 2564 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ 1.8 มิลลิเมตร ตี้อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-36 องศาเซลเซียสเจ้า โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 35.9 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ๊านี้ ภาคเหนือต๋อนบนวัดได้ 18-23 องศาเซลเซียส ภาคเหนือต๋อนล่างวัดได้ 22-24 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ 18.9 องศาเซลเซียส ตี้กลุ่มงานอากาศเกษตรอำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย เฮามาดูรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้ โดยตี้ยอดดอยอินทนนท์ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 9.4 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขางวัดได้ 12.0 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริเวณยอดดอยอยู่ในเก๋ณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะจาอี้เยียะหื้อบริเวณภาคเหนือ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเจ้า ขอหื้อปี้น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยต๋อนบน ระวังอันตรายในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอกไว้ตวยเน่อเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน อากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า โดยมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสเจ้า ภาคเหนือตอนล่าง อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเจ๊า โดยมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-16 องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้ ภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอกในระยะนี้ไว้ตวยเน่อเจ้า และติดต๋ามสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้ 053 277 919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เน่อเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน